สวัสดีครับ KoTEK Channel ครับ ช่อง ดี ไอ วาย ที่ทำจริงใช้จริง ไม่ได้ทำเพื่อสร้างคอนเทนต์ ทำทุกอย่างที่อยากทำ ดี ไอ วาย by โกเต็ก วันนี้โกเต็กจะมา ดี ไอ วาย หรือว่าดัดแปลง รถมอไซค์นะครับ เป็นมอไซค์เข้าสวน เป็น จาก รถมอไซค์ปกติธรรมดาเป็นรถสามล้อใช้เพลาขับนะครับ นี่ตัวชุดเพลานะครับ เดี๋ยวขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่าสามารถทำเองได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นชุด ตัวชุดสามล้อนะครับก็จะใช้ระบบเพลาขับเคลื่อน แล้วก็จะมีดิสเบรกนะครับ สองข้างนะครับ ส่วน ชุดส่งกำลังนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ ที่มาในกล่องนะครับ ที่สั่งมาเป็นชุด ก็จะมี เป็นตัวยอยนะครับ ส่งกำลัง แล้วก็นี่ตัวปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มปั๊มเบรก ก็จะมีชุดเกียร์ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ฝากนะครับ มีเดินหน้าถอยหลัง นะครับ แล้วก็จะมีเกียร์เกียร์ slow อยู่ในตัวด้วยนะครับ ชุดนี้ก็จะมาด้วยกันกับชุดชุดล้อนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ชุดไว้สำหรับลากพ่วงนะครับ อันนี้ก็ซื้อแยกมาอีกทีนึง ใช้หัวบอลนะครับ ลากพ่วง มาดูที่ตัวรถกันก่อนนะครับ รถเนี่ยจะเป็นรุ่นสมาร์ทนะครับ สี่จังหวะ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ รุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะดัดแปลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรก เราก็จะทำการรื้อ รื้อชุด ข้างหลังนี่ออกทั้งหมดเลยนะครับรื้อออกชุดเอ่ออาร์มแล้วก็โซ่ ล้อต่างๆรื้อออกนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็จะใส่ตัวตัวเกียร์เข้าไปนะครับ ใส่เกียร์เสร็จ เราก็จะมาใส่ชุด ชุดล้อหลัง ใส่ชุดล้อหลังเสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็เราจะไปเทสกันดู ตอนนี้ก็มาดูชุด สภาพ มันค่อนข้างจะเละนิดนึงนะครับมีคราบน้ำมันคราบ คราบ ฝุ่นนะครับเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้โซเน็ก นะครับทำฉีดทำความสะอาดก่อนแล้วก็ จะมาประกอบชุดเกียร์ดูนะครับก็ การถอดเนี่ย เอ่อก็ ระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นรถใหม่ๆอ่ะแต่ว่าถ้าแนะนำได้นะครับก็ให้เอารถเก่ามาทำนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าทำสามล้อไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับเพราะว่าไม่มีวิศวกร รับรองนะครับ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะทำการทดลองประกอบชุดเกียร์ดู แต่มันบังเอิญมันมาติด ไอ้ตรงเกียร์นะครับคันเกียร์เราก็เลยต้องถอดออกตัวนี้นะครับ เราจะต้อง ตัดข้างหนึ่ง แล้วก็ใช้แค่ข้างเดียวนะครับเกียร์ปกติ ตอนนี้เรา ประกอบชุดเกียร์ไม่ได้นะครับมาดูตรงนี้ครับ ข้างในเนี่ยมันจะ มันจะชนแล้วทำให้ ตัว ตัวเกียร์มันไม่ตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะชนกับ บริเวณตรงนี้ เราจะต้องแก้ไขนะครับตัวนี้ หรืออาจจะต้องปาดออกนะครับ นี่ลองดูนะครับประกอบ ยังไงก็ตัวนี้ ประกอบไม่ได้นะครับอาจจะต้องตัดออก ตัดออกนะครับไปชนกับตรงหัวเครื่อง เหลือตรง มีอีกนิดนึงนะครับตรงนี้มันจะชนอยู่ เดี๋ยวต้องตัดต้องตัดออกครับ สรุปนะคะไอ้ที่ตัดไปเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตัดให้หมดเลยตรงนี้ เพราะว่า มันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ใส่น็อตไม่ได้นะ ประกอบไม่ได้ โอเคถุงมือตัด ตัดแหลก อันนี้เราติดตั้งชุดเกียร์ฝาก เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ลองเอาชุด เพลากับอาร์ม มาเทียบดู ประกอบ ก็จะเจอ หรือว่าเพลามัน ไอ ตัวอาร์มที่เขาให้มานะครับมันสั้น มันยังไม่ถึง นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องต่อ ต่ออาร์มเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราทำการต่ออาร์ม อันนี้ผมก็ได้ไปหาเหล็ก มา ซื้อมา สามท่อนนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาเชื่อม เพื่อที่จะต่ออาร์มเป็นเหล็ก ขนาดเท่ากับ ของเดิม นะครับ นี้เราก็ทำการต่ออาร์มเรียบร้อยแล้ว ใช้เหล็กเชื่อมสามชิ้นที่ซื้อมา นี่ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลองประกอบดูก็ประกอบใช้งานได้ ส่วนตัวแกน แกนอาร์มตัวนี้มันจะยาวเพราะว่าใช้ของเดิม ใช้ของเดิม ตัวนี้เดี๋ยวจะต้องมาตัดแล้วก็ทำการตาบเกลียวใหม่ นะครับตัดให้ได้พอดี ตอนนี้กำลังจะหาตำแหน่ง ตัวยึด ท่อไอเสียนะครับเพราะเราต้องยึดไว้ของเดิมมันยึดไว้กับขาตั้ง ไอ้ ที่พักเท้านะครับแต่นี้ที่พักเท้าเราเอาเอาออกไปแล้วเราก็เลยต้องหาที่ยึดตำแหน่งยึดใหม่ก็เลย ได้รูนี้อาจจะต้องเจาะ เจาะผ่านเพจแล้วก็ เจาะผ่านอาร์มตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยไม่มีตำแหน่งก็ต้องทำเหล็กเสริมขึ้นมาเจาะรูแล้วก็ ยึดน็อตไว้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ตอนนี้ประกอบโช้คอาร์มแล้วก็ยึดท่อ ประกอบเกียร์เสร็จแล้ว แต่ว่าเบรกยังไม่ได้ติดนะครับ เดี๋ยวลองไปทดลองขี่กันก่อน ไปครับ มาถึงขั้นตอนการทดสอบแล้วนะครับ ตอนนี้ รถยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลืองานสี แล้วก็งานเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่วันนี้ ถึงรอบที่จะต้องมา เก็บ ยางก้นถ้วยนะครับ ก็เลยต้อง เอามาเทสใช้งานจริงเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูมาดูตัวรถก่อนนะครับ วันนี้ก็ ใช้งาน ทดลองทางเรียบไปแล้วนะครับ ทางถนนคอนกรีตก็ ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้วันนี้ก็จะมาทดลองใช้งานจริงก็จะเป็นถนน ในสวนยางนะครับ เป็นออฟโรดนะครับ ตัวพ่วงเนี่ยก็จะเป็น ไอ้รถเข็นนะครับ ของคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำรถเข็นไว้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาต่อเป็น รถพ่วงนะครับ โดย ใช้ สลัก ต่อสองด้านนะครับ ฝั่งนี้นะสามารถถอดได้แล้วก็ ถ้าเราจะใช้งานแบบเข็นใช้คนเข็นก็ยังใช้งานได้ ส่วนตัวพ่วงแล้วก็ต่อ ใช้หัวบอลด้านนี้นะครับ ไปเลย เดี๋ยวจะมาสรุปรถสามล้อเข้าสวนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ใช้งานมาก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง แล้วก็ส่วนของตัวงบประมาณที่ใช้ในการทำก็อยู่ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวตัวรถที่ใช้งานมานะครับ ก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาอะไรในชุดของเกียร์ก็ไม่มีปัญหานะครับ ด้านหลังตัวเพลาเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีปัญหาในเรื่องของเมื่อใช้ไปสักพักเนี่ยก็หัวน็อตนะครับ ก็จะเกิดสนิมนะครับ แต่นี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ไว้ใช้เข้าสวนนะครับ ใช้สมบุกสมบันอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้ในถนนปกติ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากไอ้ที่ทำไปแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะนิ่มนิ่มมากนะครับสาเหตุมาจากตัวแกนเนี่ยที่เราใช้ตัวเดิมเนี่ยมันมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงมันมันไม่มันไม่ฟิก ก็เลยเพิ่ม เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เสริมคานเข้าไปนะครับตัวนี้ทำให้เป็นอ่าแข็งแรงเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยนะครับ ก็แต่ว่าตัวตัวรถเนี่ยมันก็จะไม่ไม่เด้งนะครับ ตัวเบรกนะครับดิสเบรกก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ประกอบแล้วตัวผ้าเบรกเนี่ยอชอบชอบหลุดติดเข้าไป ผมก็เลยถอดออกเลย ก็เลยยังไม่ได้ใช้งานนี่คือปัญหาใหญ่ก็คือเบรกก็ใช้เบรกหน้าไปนะครับ เพราะว่าลักษณะที่ใช้งานก็คือไม่ได้ไม่ได้ขับเร็ว แล้วก็ไม่ได้ขึ้นเนินหรือว่าขึ้นในที่สูงชันมาก ก็ใช้ใช้เบรกหน้าแล้วก็ใช้ตัวเกียร์ในการทดเอานะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ ก็ใช้งานคนเดียวนะครับไม่สามารถให้ใครมาใช้ได้ เพราะว่าใช้มาสร้างมาเพื่อที่จะใช้งานในสวน ก็สรุปว่า รถสามล้อลุยสวนเนี่ยทำเองก็สามารถใช้งานได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทำจากไม่ไม่ได้เป็นช่างมาก่อนนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง KoTEK Channel ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ